สอนประกอบชุดนอนนาโซล่าเซลล์ภายใน ห้า นาทีดูจบทำได้เลยค่ะพี่ๆ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ต้องกดคลิปนี้ให้เป็นรายการโปรดแล้วก็กดหัวใจให้น้องด้วยนะคะ ไปดูกันเลย อินเวอร์เตอร์ในวันนี้นะคะ จะเลือกเป็น Modify Sine Wave นะ ชุดนี้เป็นชุดที่เจอกันบ่อยที่สุด แล้วก็ทำง่ายที่สุดไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไดอะแกรมนะคะที่จะบอกว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนแล้วตัวไหนต่อเข้ากับตรงไหนพี่ๆสังเกตดูบริเวณ charger หรือตัวสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะสับสนนิดนึงสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเกิดพี่ๆแคปหน้าจอตรงนี้ไป หรือจดตรงนี้ไปสามารถทำได้ด้วยตัวเองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัว Input นะคะจะมีเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดพี่ๆดูดีๆเนี่ยก็จะค่อยๆเข้าใจนะคะ เอกสารนี้สามารถขอน้องนิดได้หลังไมค์เลย ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยวน้องนิดส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ พอได้มาแล้วนะคะ เราก็จะวางแผนค่ะว่าเราจะเอา charger ไว้ตรงไหนนะคะ terminal ไว้ตรงไหน ก็ทำการเจาะด้วยน็อตเกลียวปล่อยนะคะ ลงไปเลยค่ะ เมื่อเราเจาะเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการยึดน็อตให้แน่นทั้งสี่ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น charger อินเวอร์เตอร์เองนะ เพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยได้อยู่ในตำแหน่งที่เราอยากจะให้อยู่นะ ต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อกันแล้วนะคะ โดยใช้สายไฟนะ มีสายไฟหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟที่เขาแจกมาด้วยนะคะ หรือว่าแถมมาให้ด้วยนะ ก็เอามาใช้งานได้นะคะ ตัวนี้นะ สายไฟตัวนี้นะคะ เป็นสายไฟที่ติดมากับตัวอินเวอร์เตอร์นะคะ เราก็จะเอาปลายที่มีหางปลานะคะ เข้าไปเสียบนะคะเนาะ ตรงบริเวณน็อตของ Input นะ ตัวนี้จะเป็น Input นะคะ ที่แบตจะขึ้นมาเนาะ ตัวนี้นะ ดี ซี สิบสอง โวลต์นั่นเองค่ะ ต่อเลยตัวนี้นะคะจะสลับสายไม่ได้นะคะ ตัวลบนะคะเป็นสีดำบวกเป็นสีแดงนะคะ จำไว้เลยนะคะ เพราะว่าระบบกระแสตรงนะ ไม่สามารถที่จะสลับขั้วกันได้นะคะ ถ้าสลับขั้วกันนะ แล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปก็จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะ ที่เครื่องอินเวอร์เตอร์ของเรานั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็เจาะรูนะคะ ตรงบริเวณด้านบนของ terminal นะคะ เพื่อที่จะเอาสายจาก อินเวอร์เตอร์นะคะ เข้ามาอยู่ที่ terminal เหมือนในไดอะแกรมที่เราเห็นในตอนต้นนั่นเองนะคะ เอาสายขึ้นมาต่อลงไปในเทอมินอลที่เราเลือกนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะมีสายไฟอีกสายหนึ่งจาก
หน้าจอก็เก็บ
charger นะคะ เข้ามารวมกันด้วยนะคะ ดังนั้นเวลาใส่เนี่ยให้ระวังให้ดีๆเลย เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่หลายคนพลาดบ่อยนะคะ หรือหลายคนอาจจะแบบ ทำให้สายไฟมันติดกันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ตัวนี้ก็ต้องค่อนข้างจะใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะ เอาละค่ะ มาถึงจุดนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้น้องนะคะ แล้วก็เลื่อนไปดูนะคะ ความรู้ใหม่ๆมาเพียบเลยนะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะเป็นผลงานหลังจากที่เราต่อทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าประมาณนี้ค่ะพี่ๆ